ภารกิจอีกหนึ่งอย่างของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์คือการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดพลังในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินอย่างรู้คุณค่าและเก็บออมเงินอย่างมีประสิทธิภาพให้แก่เกษตรกรเยาวชนและประชาชนครอบคลุมทั่วประเทศจึงเป็นที่มาของการสร้างแกนนำเกษตรกรขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนบุคลากรกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในการเข้ามาส่งเสริมให้ความรู้ในการจัดทำบัญชีโดยใช้ชื่อว่าอาสาสมัครเกษตรด้านบัญชีหรือครูบัญชีอาสา
ณ ปัจจุบันนะครับเรื่องของ การจัดทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยนะครับ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะฮะเรามีภารกิจซึ่งเป็นภารกิจสำคัญนอกจากการสอบบัญชี คือเรื่องของการที่จะสร้างวินัยทางการเงินให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรนะครับครูบัญชีเนี่ยถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับครูบัญชีที่จะออกไปส่งเสริมเรื่องของการให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้เรื่องของวินัยทางการเงิน หรือในส่วนของครูบัญชีเองเนี่ยณวันนี้เองรัฐบาลมุ่งไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิตอลนะครับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองก็ต้องพัฒนาตัวเอง อย่างแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาไปสู่การเป็นหน่วยงานที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเทคโนโลยีดิจิตอลให้มากขึ้น เห็นได้ว่าปัจจุบันกรมตรวจเองนะครับเรามีเรื่องของโปรแกรมบัญชีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะไปส่งเสริมเรื่องของ Smart Me เรื่องของบัญชีที่ใช้สมาร์ทโฟนในการที่จะทำบัญชีได้ อันที่สองเองนะครับเราพัฒนาครูไปสู่เรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ นอกจากเป็นผู้ที่รู้เรื่องของบัญชีแล้วเนี่ยครูนะครับที่เป็นเกษตรกรเอง หรือมีการทำธุรกิจเองเนี่ยวันนี้ต้องพัฒนาไปสู่เรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองด้วย การให้รู้ระบบบัญชี ให้รู้เรื่องของธุรกิจสมัยใหม่ รู้เรื่องของการหาจุดคุ้มทุนในการทำงานในการทำกิจกรรมด้วย อย่างที่สามก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ปัจจุบันรัฐบาลเองก็มีนโยบายเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือน เพราะฉะนั้นทั้งครูผู้ที่ออกไปให้ความรู้เองก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องของการที่จะทำยังไงให้สามารถส่งเสริมเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ตัวครูเองก็ต้องเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันทางการเงินก่อน มีความเข้าใจก่อน ถึงจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนได้ อันนี้เป็นสามเรื่องหลักๆ ที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในปัจจุบันที่จะมุ่งเน้นผลักดันให้ครูเอง ทั้งรู้ทั้งเข้าใจ และสามารถที่จะใช้เป็นประโยชน์ได้ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ อย่างแรกนะครับต้องเรียนว่าวันนี้ที่เราอบรมครูบัญชีและมีการสัมมนาร่วมกันเนี่ยเป็นการเชิญครูบัญชีที่มีประสบการณ์มีความรู้ทั่วประเทศนะครับเข้ามาประชุมร่วมกัน มีทั้งสองทาง ทางแรกในส่วนกรมตรวจเองเนี่ยเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรใหม่ๆ มีระบบบัญชีใหม่ๆ มีความรู้ใหม่ๆ เราก็จะมาถ่ายทอดให้กับครูได้รับทราบ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการแชร์หรือเรื่องของการเสวนาระหว่างครูบัญชีด้วยกันนะครับ การถ่ายทอดประสบการณ์ การถ่ายทอดองค์ความรู้ของครู ที่ผมเชื่อว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับครูแต่ละท่านก็จะมีเทคนิคใหม่ๆ ที่มีความแตกต่างกันและมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ในวันนี้เรามาได้มาพบกัน ได้มีโอกาสได้มารวมกลุ่มได้มาพูดคุย ก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญทั้งสองฝั่งทั้งกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เอง ที่จะถ่ายทอดทั้งเรื่องของบัญชี รูปแบบใหม่ๆ กฎหมายระเบียบ นะครับหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆครูเองก็จะนำประสบการณ์ต่างๆเป็นตัวถ่ายทอดกลับมาให้เราเราจะรู้ว่าวันนี้เราจะต้องพัฒนาครูไปถึงตรงไหนวันนี้เป็นเรื่องที่เราคาดหวังว่าในการสัมมนาครั้งนี้ทั้งกระบวนการจะมีการถ่ายทอดความรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ณัฐการศรียานนะคะ ครูบัญชีอาสาของจังหวัดสตูลค่ะ สำหรับในส่วนของจุดเริ่มต้นการมาเป็นครูบัญชีอาสานะคะ ก็เริ่มต้นมาจากการเป็นเกษตรกร ก็เป็นเกษตรกรทั่วไปที่มีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ก็จะเกิดปัญหาในครอบครัวทำให้เราต้องหันมาพึ่งแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐของกระทรวงเกษตร ทั้งกรมตรวจบัญชี ทั้งพัฒนาที่ดินสำนักงานเกษตรนะคะ เข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกร และเราก็ได้นำเอาแนวทางของการทำบัญชีของครูบัญชีที่มาใช้กับพี่น้องเกษตรกร ได้มีการจดบันทึกค่าใช้จ่าย แล้วก็ได้มีการจดบันทึกการทำบัญชีฟาร์ม ตลอดระยะเวลาที่ทำมานะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยประเมินได้ว่าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินเหลือค่าใช้จ่ายพอที่จะส่งลูกๆได้เรียนหนังสือ ระยะเวลาของการทำงานทุกอย่างมันก็ประทับใจทุกเรื่องราว แต่ที่จะมีเรื่องราวเด่นๆ ที่ทำให้เราประทับใจแล้วก็เราก็ภูมิใจมากก็คือสมาชิกกลุ่มของเรานะคะ ก็ประสบปัญหาเดียวกันก็คือเรามีเงินทองที่ไม่มีเงินเหลือเก็บพอที่จะส่งลูกเรียน แล้วเราก็เลยมาคุยกันในเรื่องของการเข้าร่วมการทำบัญชี มีการวางระบบการใช้จ่ายเงินทำให้สมาชิกของเราก็สามารถที่จะมีเงินเหลือเก็บส่งลูกเรียน สุดท้ายแล้วเราก็เป็นความภูมิใจแล้วเราก็สามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของลูกดีขึ้น ข้อมูลทางบัญชีซึ่งมีประโยชน์มากในเรื่องของการทำภาคการเกษตร หรือว่าบัญชีฟาร์มเนี่ยกับพี่น้องเกษตรกร ยกตัวอย่างในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ก็คือดูจากข้อมูลของการบัญชีในรอบปีการผลิต เราสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่าพืชชนิดไหนสมควรปลูกฤดูกาลอะไร เราก็จะใช้พืชตัวนั้นปลูกตามฤดูกาลตามความต้องการของท้องตลาด แล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้อีกตัวอย่างก็คือ พืชชนิดนี้อย่างผักสลัด ต้นทุนเขาจะสูง แต่ถ้าหมดว่าเราไปปลูกผักชีหรือว่าหว่านผักชี ต้นทุนเขาจะต่ำกว่าง่ายกว่าได้รายได้เท่ากัน เราก็สามารถนำข้อมูลนั้นน่ะมาเปรียบเทียบที่จะเลือกผลิตพืชตัวไหนในฤดูกาลไหน ก็นำข้อมูลจากการบันทึกบัญชีฟาร์มเครือข่ายของอำเภอท่าแพนะคะ เครือข่ายครูบัญชี เกิดมาจากการรวมกลุ่มของครูบัญชี เราต้องการที่กระจายครูบัญชี เครือข่ายเกษตร ให้ครอบคลุมทั้งอำเภอ เราก็จะต้องสร้างเครือข่ายไว้แต่ละจุดเพื่อบริการประชาชน เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรแต่ละพื้นที่ ซึ่งจุดนี้เขาก็ไม่ต้องเดินทางไกลมา เรามีเครือข่ายไว้ให้ท่านแล้วทุกจุดก็เป็นการที่สะดวกในเรื่องของการเดินทาง วางจุดเครือข่ายไว้ นี่คือแผนการดำเนินงานของครูบัญชี ในส่วนของเด็กๆก็เป็นแนวทางของครูบัญชีของอำเภอท่าแพ ที่เราจะต้องลงไปถ่ายทอดให้กับน้องๆ เด็กๆเขามีรายได้เพียงแค่จากพ่อแม่ให้มา เราก็จะไปให้ความรู้เขาว่าเงินที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยเราใช้จ่ายอะไรบ้าง เราสมควรที่จะแบ่งเก็บยังไงนะคะ เพื่ออนาคตของลูกๆนะคะ เราก็ต้องทำความเข้าใจกับน้องๆ ต้องแบ่งจ่าย แบ่งเก็บ น้องจะต้องมีวินัยทางการเงิน ให้เด็กๆได้รู้ถึงข้อนี้ เน้นคือให้เขามีวินัย มีวินัยในการใช้จ่ายเงิน กลุ่มเยาวชน เราก็จะมีทีมเขาเรียกว่ายังสมาร์ท ก็คือเกษตรกรรุ่นใหม่ เกษตรกรรุ่นใหม่เขาก็จะใช้เทคโนโลยีได้ เขาจะเก่งอยู่แล้ว เขาสามารถใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรได้ ในกลุ่มของน้องๆเยาวชน เราต้องการน้องๆคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยและเข้ามาเป็นครูบัญชี อยากจะดึงเข้ามา เพราะว่าเกษตรกรเองพวกเราเป็นผู้สูงอายุแล้ว ใช้เทคโนโลยีใช้สมาร์ทโฟนใช้เรายังไม่เป็น เราก็อาศัยน้องๆเข้ามาช่วย การเป็นครูบัญชี การรวมกลุ่มคือการเกื้อกูลกัน ดึงเอาหลายๆ หลายๆภาคส่วน ดึงเอาองค์ความรู้หลายๆแนวทางเข้ามาร่วมกันนะคะ แต่เรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือเป้าหมายเพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อเกษตรกรเนี่ยอยู่ดีกินดีอยู่รอด แม้จะเกิดวิกฤตอะไร เกษตรกรก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ มีรายได้เลี้ยงตัวเอง ในส่วนของการเป็นผู้นำชุมชนนะคะ จิตวิญญาณต้องมาเป็นอันดับแรก คุณต้องมีจิตวิญญาณในเรื่องของความเสียสละ ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา คุณต้องทุ่มเท เราคาดหวังมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งตอบแทนที่เราคาดหวัง
ในเบื้องต้นต้องขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่มาในที่สัมมนา และอยู่ในพื้นที่ที่ท่านยังไม่ได้มาร่วมในครั้งนี้กรมตรวจสหกรณ์เองเราพูดตรงๆเราขาดครูบัญชีไม่ได้ ท่านเป็นเหมือนเครือข่าย ท่านเป็นเหมือนอาสาสมัครที่ให้เราด้วยความจริงใจ ให้เราด้วยความปรารถนาดีต่อสังคม ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่างที่สองนะครับให้กำลังใจคุณครูครับ จากนี้ไปวันนี้เองเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะมีความตึงตัวมากขึ้น การส่งเสริมวินัยทางการเงิน การสร้างให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้ในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน ผมเชื่อว่าครูบัญชีนะครับเป็นบุคลากรท่านหนึ่งที่สามารถจะช่วยพวกเราได้ ให้กำลังใจครับในส่วนของกรมตรวจเอง เราจะพยายามสนับสนุนครูให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือโอกาสและงบประมาณ รวมทั้งอาจจะมีโอกาสให้ครูได้มาพูดคุยกันได้มากขึ้น เพื่อเราจะได้เอาความรู้ของครูเนี่ยนะครับไปพัฒนาต่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับครูในการที่จะลงพื้นที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ให้เกียรติและให้โอกาส แล้วก็ร่วมกันทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นคุณูปการกับประเทศไทยด้วยครับ
ครูบัญชีที่เป็นเสมือนดวงประทีปที่ได้ทุ่มเทส่งเสริม สอนแนะ และนำภูมิปัญญาทางบัญชีส่องประกายสู่ครอบครัวกลุ่มเยาวชน และมวลสมาชิกในชุมชน ได้เห็นเส้นทางที่จะดำเนินชีวิตให้หลุดพ้นจากความยากจน